มาเบิ่งนะครับ ราคาอะไหล่กันเลยครับว่า อะไหล่เฟือง ล้อหน้านะครับ L3608 นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เปลี่ยน จากศูนย์เลยครับพี่น้องครับจากศูนย์นะครับเดี๋ยวเราเบิ่งว่าราคาเท่าไหร่เนาะ นะครับเดี๋ยวดูอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับนี่ใส่แล้วครับ อันนี้ก็คือซีลนะครับซีล เปลี่ยนออกแล้วประทานอภัยครับ อันนี้ก็คือลูกปืนนะครับพี่น้องลูกปืนตัวนี้คือลูกปืนตัวนอกนะครับลูกปืนตัวนอก อันนี้เบอร์6208นะครับ6208นะครับเดี๋ยวก็ลูกปืนโอ้ยเฟืองพี่น้อง หนัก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 อ่ะมาเบิ่งเฟืองกันเลยครับว่า นี่ราคานะครับพี่น้อง2,000กว่าได้พี่น้อง2,000กว่าเดี๋ยวผมเบิ่งบิลกันเนาะ นี่ครับคือเฟืองนะครับเนาะ เฟืองล้อหน้าครับพี่น้องสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนก็คือตรงนี้ครับ นี่ครับแกนในนะครับพี่น้องนี่แกนในนะครับ มันรูด นี่ครับแกนในรูดแห้งพี่น้อง ก็บ่ถึงกับบ่แลนนะครับ แต่ว่าแกนนอกนี่ดีครับนี่ยังดีๆอยู่นะครับดีๆโอเคครับยังใช้การได้ครับรถคันนี้ก็10 ปีเนาะพี่น้อง10 ปีนะครับ แต่ว่าแกนในพี่น้องบ่มันยังบางๆหนึ่งนะครับ เวลาออกตัวมันสิกลึกนะพี่น้องกลึกนะครับ มันสิบ่เรียบไปเนาะ นะครับ มันสิกลึกเวลาถอยก็กลึก เดินก็กลึกนะครับอันนี้คือสาเหตุมาจากตัวนี้นะครับ พี่น้องครับลูกปืนแตกเด้อพี่น้องเด้อครับเป็นลักษณะจังซี่นะครับ6208เนี่ยเป็นลูกปืนด้านนอก นะครับเดี๋ยวผม พาพี่น้องมาเบิ่งราคาเนาะนะครับ หลังจากที่ซ่อมแล้วด้วยครับนี่ ซ่อมแล้วนะครับ อุ้ยทับกระเป๋าพี่น้อง ทับกระเป๋าเนาะ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ ด้วยการซ่อมเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อมเอาเองครับ น็อตเบอร์12ตัวเท่าไหร่นะพี่น้องราคาเดี๋ยวผมให้เบิ่งบิลที่ไสเนาะแบบที่นี่เนาะ เราสิเอามาเบิ่งราคาให้พ่อแม่พี่น้องชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าก็ นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งราคาซีลโอ้ใส่หน้ากล่องโฟกัสบ่นี่ ราคาซีลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เฟืองดอกจอก ราคาเฟืองพี่น้องเฟืองดอกจอก2,300 บาทนะครับ ลูกปืนเพลา นะครับลูกปืนล้อหน้านะครับพี่น้องเนาะเพลาล้อครับ275 บาทนะครับ ซีลกันน้ำมัน160นะครับน็อต ตัวละ20 บาทครับพี่น้องครับ อันนี้คือ สี่ตัวกะ คูณเอาพี่น้องเนาะนะครับอ่ะรวมแล้ว 2,755 บาทครับพี่น้องครับ นี่คือราคาเฟืองกับลูกปืนชุดสอมล้อหน้านะครับ ลูกปืน 6208 ชุด จานเฟืองนี่นะครับจานเฟืองนี่ แล้วก็น็อต4ตัวครับน็อตเบอร์12 4ตัวนะครับนี่คือราคา 2,000 รวมเนาะ 2,750 นะครับ บิลบ่เห็นพี่น้องเดี๋ยวนี้บิลบ่เห็นอันนี้คือเปลี่ยนออกแล้วครับนี่ L36 ล้อด้านขวาครับล้อด้านขวานี่สิลงร่อง เวลาเขาไถไปมันสิลงร่องข้างเนาะตัวนี้สิเป็นหมื่นๆกว่าตัวเทิง นะครับ สิลื่นกว่าตัวล้อด้านซ้ายด้านซ้ายที่เหยียบอยู่ เทิงดินที่บ่ทันไถตัวนี้เหยียบในร่องไถแล้ว นะครับตัวนี้สิหมื่นกว่าตัวนี้สิเสียเร็วกว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดังนั้นพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่าการซ่อมคันเฮาซ่อมเอาเองเฮาก็ทันเวลาและก็ประหยัดเงินนะครับค่าสร้างเฮาบ่ได้เสีย ซื้ออะไหล่ศูนย์อย่างเดียวครับพี่น้องครับ สำหรับผมก็มักอะไหล่ศูนย์นอกจากยามเฮาจำเป็นเนาะจำเป็นดีๆเฮาจังไปซื้ออะไหล่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่บ่แม่นของศูนย์เนาะ บางเที่ยเฮาก็ซื้อได้ของแท้ๆนี่ก็ทนอยู่คือกันครับแต่ว่า ของคูโบต้าเนี่ยมั่นใจได้นะพี่น้องเข้าไปในศูนย์เนี่ยเขาบอกเอาของแท้นี่คือเฮามั่นใจเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับที่ใช้รถเก่าแล้วเนาะพี่น้อง ผมสิเว้าถึง3กลุ่มเนาะ3กลุ่มที่ซื้อรถไถแทรกเตอร์ใหม่นะครับ ตามประสบการณ์เนาะพี่น้องนะครับกลุ่มที่1ก็คือ กลุ่มที่เพิ่น มีรถอยู่แล้วนะครับ กลุ่มที่มีรถอยู่แล้วใช้มาหลายปีแล้วมันเก่า นะครับมันเก่าแล้วมันเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ ข้างในก็รู้สึกว่าสิ หลวมนะตัวนั้นตัวนี้หลวมแล้วนะครับ คือบ่อยากซ่อมหนักนะพี่น้องเพิ่นก็ซ่อมอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบ่อยากซ่อมหนักต่อไปมันเก่าแล้วนะครับ10ปีขึ้นจังซี่เนาะ เพิ่นก็อยากเปลี่ยนอันนี้ก็คือกลุ่มแรกนะครับก็ ไปออกรถใหม่นะครับไปออกรถแทรกเตอร์ใหม่อาจสิรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าอาจสิ รุ่นส่ำเก่าก็อย่าเนาะพี่น้องแต่ว่านั่นคือกลุ่มแรกนะครับที่ซื้อรถแทรกเตอร์ใหม่นะครับกลุ่มที่2นะครับก็คือ กลุ่มที่ไปซื้อรถมือสองมานะครับพอมาใช้แล้วมันจุกจิกบัดนี้พี่น้องรถมือสองธรรมดาอยู่แล้วนะครับในการซ่อมบำรุงเนาะคันผู้บ่ฮู้จักผู้มือใหม่เลยบ่ฮู้จักนี่แฮ่งจุกจิกหลายนะครับ ก็ เอามาใช้พอมีหน้างานแล้วพอได้รับจ้างแล้วนะครับรู้สึกว่าเห็น เงินเห็นทองแล้ว นะครับ แต่ว่ารถจุกจิกบ่ได้จังใจนะครับกลุ่มนี้ก็คือ ไปออกใหม่นะครับหรือว่าเอาไปเทิร์นหรือไปเปลี่ยนไปดาวใหม่นะครับอันนี้คือกลุ่มที่2ที่ซื้อรถแทรกเตอร์ใหม่นะครับ กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ ตัดสินใจว่า คันเอารถ แทรกเตอร์นะครับเอาใหม่เลยนะครับ พวนม่วนที่เพิ่นมีนาส่วนมากสิเป็นคนที่มีนา20ไร่30ไร่ขึ้นไปเนาะนะครับเพิ่นก็สิซื้อมาใช้เจ้าของนำแล้วก็สิซื้อรับจ้างนำม่วนนั้นก็สิตัดสินใจเลยว่าเอาใหม่ดีกว่ามันจังบ่ได้ซ่อมบำรุงอิหยังต่างๆเนาะครับพี่น้องนะครับก็คือ3กลุ่มนะครับที่ออกรถแทรกเตอร์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับที่ผมว่ามาเนี่ยเนาะกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มที่มีรถอยู่แล้วใช้ไปโดน มันสึกหรอลงนะครับมันเป็นสนิมนะครับอยากเปลี่ยน ใหม่คันเอาใหม่มาใช้คือสิใช้ดีใช้ทน เพราะว่ารู้จักจุดที่มันบกพร่องนะครับอันนั้นก็คือกลุ่มที่1ที่ตัดสินใจไปซื้อรถใหม่นะครับ กลุ่มที่2ก็คือม่วนที่ซื้อรถมือ2มานะครับแต่ว่าเป็นมือใหม่บัดนี้ นะครับบ่ให้จักหม่องซ่อมบำรุง พอมารับจ้างแล้วมีหน้างานได้งานได้การแล้วได้หม่องเฮ็ดงานหลายขึ้นแล้ว นะครับแต่ว่ารถมันจุกจิกบัดนี้เพราะว่าเป็นรถมือสองมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง อันนั้นก็ได้เอาไปเทิร์นไปเปลี่ยนใหม่นั่นก็คือกลุ่มที่ซื้อรถใหม่อีกกลุ่มนึงนะครับกลุ่มที่2นะครับบัดที่นี้กลุ่มที่3ก็คือ ผู้ที่เพิ่นมีนานะครับอยู่แล้วเนาะพี่น้อง20ไร่30ไร่เนาะ หรือว่าบ่ถึงกะยาเนาะพี่น้องแต่ว่า มีหม่องรับจ้างไว้แล้วนะครับมีหน้าพี่หน้าน้องพอเตรียมสิจ้างเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัดสินใจนะครับบ่อยากเอารถมือสองมาคันเอารถมือสองมาก็สิว่าเดี๋ยวคันรถดีผัดย่านมันมีแสกมีเสียนอีหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ถือนะครับ ลางเทื่อมัน เป็นอุบัติเหตุมาเนาะอุบัติเหตุอิหยังมา บางคนก็ถือนะครับก็ กลุ่มนี้ ก็ไปเอารถใหม่นะครับพี่น้องเอานี่ก็คือ3กลุ่มที่ซื้อรถใหม่นะครับแทรกเตอร์นะครับพี่น้องเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ พานะครับพ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับมา คุยมาพูดมาจากันครับพี่น้องคันหรือว่ากลุ่มรถใหม่อีกแบบใดนะครับที่พ่อแม่พี่น้องว่ามีอีกกลุ่มนึงหรือกลุ่มแบบใดที่เพิ่นมักซื้อรถใหม่ให้คอมเมนต์มาครับพี่น้องคอมเมนต์มาคุยกันครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณครับพี่น้องขอสวัสดีนะครับเนาะนะครับนี่ขอสวัสดีครับ